ครั้งหนึ่งที่ตาดโตนครับ วันที่ 18 ธันวาคม 2554 งานเย็น
ได้ไปฮื้อเนี่ยนั่งมีได้ไปปะ ไม่รู้เดี๋ยว
แนะนำตัวหน่อยดิ
เฮ้ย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  แจ้งตำรวจ
แนะนำตัวหน่อยดิ
วิดีโอวิดีโอ
มาถ่าย เอาถ่ายวิดีโอ
ลง Facebook นะครับวิดีโอวันนี้
เอ้าถ่ายวิดีโอดิ เออ อุ้ยแอปใส่กล้องเนี่ย ก็งานประจำของเราอ่ะไม่ต้องถ่ายหรอก เราก็มาถ่ายเราเลย เราชอบเราเป็นดารา ก็มาจากช่อง7นะคะ เป็นนางเอกช่อง7ค่ะยินดีที่รู้จักนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เห็นจากของใน Facebook ได้หรอ
วุ้นเส้นวุ้นเส้นอ่ะ ไม่ เฮ้ยดาราช่อง7เยอะ
<laughs>
แพนเค้กนะคะแฟนเม่ค่ะ
มี4 5ครับครับเดี๋ยวไปนั่งพุ่นละ
เราทำงานไปต่อ